เอาละสวัสดี สวัสดีทุกคนกันด้วยครับผม วันนี้มาซื้ออุปกรณ์กุ้งฮะ อุปกรณ์ทำน้ำกุ้ง ครับผมนี่ นี่วันนี้รถกระบะมา อยู่โกบอนฮะ เออ วันนี้มาเที่ยวโกบอน แดดร้อนจัดเลย โอ้ แดดฮ้อน แดดฮ้อน ไปเดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกันปะ ไปเดี๋ยวเข้าไปข้างในกันครับ
ว่าเป็นของอย่างหนึ่ง
โอ้ วันบ่ได้ออกมาเนาะ เฮ็ดท่อ เอ่ออิหยังก่อนล่ะ เขาเอิ้นท่อระบบกรองน้ำครับ เฮ็ดก็พอดีเลยจัง
เออกะว่าให้มันโล่งๆน้ำมันยังค่อยพอผ่านไวครับ
บ่
พอจะเบิ่งพอสามนิ้วมันกันหวานสิเป็นได สามนิ้วยัง
อ๋อสองนิ้วมันคับบ่
เออสองนิ้วมันใหญ่กว่านิดเดียวนึงน้ำที่ผ่านกับ
โอ้
วืดๆๆเลย
มันสิเป็นช่วงต้านโพด
เออ
สวัสดีค่ะ ไปเบิ่งอะไรละค่ะ
โอ้
ตอนนั้นเราพูดติดได้ไป
หาท่อน้ำครับ
โอ้ยนี่ละพอดี นี่ละอันนี้ ใหญ่เกิน นี่นี่
อืมสามนิ้ว
เสร็จละ นี่สองนิ้วมัน
แม่นอันนั้นสอง
นี่มันเหลือหน่อยๆนึง สามนิ้วนี่เลยนะ แต่ว่ามันต้องเอาเส้นไง มันยังขาด แม่นบ่
นี่เด้หมูตัดนี่เด้ตัดคอลอแคแลนี่เด้
เออ โอ้ดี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 
พอดี
โอ้แจ่มเลย เกิดมาเพื่อสิ่งนี้
เออ
เจ็ดสิบคือหยัง
เจ็ดสิบบาท
สองนิ้วเอาสองนิ้ว เอาสามนิ้วนี่
อ๋อ
โอเค
มันเส้น
มีรถเข็นบ่แถวนี้
เส้นละเมตรติเมตรหนึ่ง
เออดีดีดีแบบนี้ จับง่ายพอ
ก็สิเอาท่อครับท่อสามนิ้ว ไป ใส่หลอด UV หลอด UV สิอยู่ทางในครับ ให้น้ำมันขึ้นมาผ่านหลอด UV หลอด UV สิกำจัดพวกเศษตะไคร่น้ำเศษ ฝุ่นครับ เออ เป็นระบบกรองน้ำแล้วทีนี้น้ำก็สิขึ้นมาหาตัวกรองอีกเที่ยหนึ่ง ประมาณนี้ครับ น่าจะประมาณนี้ <laughs> ก็ทันได้รู้เรื่องทันได้เข้าใจคือกัน อันนี้มาซื้อของก่อน โอเค เดี๋ยว หาของก่อนครับ ไป เอาละ
จัดไป นี่น้ำผ่านนี่ที่นี่ก็ลดเหลือนิ้วหนึ่งบ่ที่เรามีที่เราใส่อยู่ตอนนี้
นิ้วหนึ่ง
เออ ทั้งเข้าทั้งออก
อืม
สามเป็นหนึ่ง
อ่า แล้วก็หกหุนเป็นหนึ่งนิ้ว
เอ่อบ่ต้องไปเกี่ยวหรอกแค่พอรถ
ท่อรถซื่อซื่อ ท่อเกลียวเราซื้อมาแล้วเดะ
คนต้อง เอากาวก่อน กาวกาว ที่แรกวาดไว้แบบนี้ เราต้องเปลี่ยนเปลี่ยนจุดนี้ ขยายตัวนี้ออกมา เป็น นี่นี่หนึ่งนิ้ว ออกมาจาก จากกองออกมาจากกอง แล้วก็ลงมาเราต้องขยายเป็น
อ๋อ น้ำมันต้องผ่านกรองก่อนแม่นบ่ค่อยมาหา UV
แม่
หรือเข้า UV ก่อน
เขาแนะนำให้ผ่านพวกกองก่อนให้เป็นน้ำที่บ่มีเศษบ่มีหยัง
อืม อืม
ให้มาผ่าน UV
อืม
เฮ้ยแต่ว่าแบบนี้ บ่ได้เพราะว่าเราสิเสียบลงจั่งซี้ เพื่อสอดพร้อมเดี๋ยวเอาใหม่ สามนิ้ว อย่างสมมุติเราปิดหัวเลย แล้วก็เจาะรูเป็นหม้อง เสียบหลอดเข้าไปแล้วก็ แล้วก็ตัวนี้เป็น หนึ่งนิ้วเป็นสามแยกเข้าหนึ่งนิ้ว
อืม
เออ แล้วก็มีความยาวประมาณเกือบสุดหลอด แล้วก็หันออกมาเลย หรืออาจสิลดลงหนึ่งนิ้วก่อนก็ได้แล้วก็หัน หันออกไปแล้วก็หันขึ้นจักหน่อย เพราะว่าให้มันมีน้ำขังนี่บ่ให้น้ำมันแล่นลง ตรงๆบ่ให้น้ำตกลงไปให้มัน
ให้มันมีหม้องพักน้ำ
เออให้มันเต็มก่อน เออแล้วจั่งค่อยอ่ารีดเหลือนิ้วหนึ่ง อ่าแล้วจั่งค่อยส่งไป กระจายต่อ
อืม
หมายถึงว่าเราต้องมีเอ่อสามแยก สามแยก สาม ไปหนึ่งสามนิ้วไปหนึ่งนิ้ว แล้วก็ อ่าเอารถ เอารถ สาม ไปหนึ่งแล้วก็ของงอเรามีวะหนึ่งสองสาม
หวังว่า
ของงอ
นิ้วหนึ่งน่ะ
เออ หนึ่งนิ้ว
บ่น่า มีอันหนึ่งมั้งอยู่
ประมาณสาม
ที่ใช้อยู่
ครบไป
นี่เด้ โอ้ อันนี้น้อย
นี่ดีกว่า
อ๋อ
เจาะ เอาเจาะให้ให้พอดีข้อนี้พอบ่ต้องเอา
อ๋อ เฮ็ดล็อกนะ
ลงไปจมงาน อ่ากะว่าข้างนี้
อืม
อ่าแล้วก็สุดนี้ เออโอเค อ่ะหนึ่ง นี่
อ่า
แต่ว่า
แต่ข้อแยกกับข้อโหลดอยู่ฝั่งพู้น
เออโอเค เออมา
ไป หาต่อ
เออ เออ นี่เห็นบ่นี่
สามนิ้ว
น้อยๆตัว
ครับพี่
เออ ตัวนี้บ่
แม่นบ่
สามหนึ่งเออนี่
สามนะ
เขียนไปเลย
แล้วก็ แล้วก็โหลด เราต้องใช้โหลดหยังแหน่ หลายจนหาบ่พ้อ นี่ไง อะไรนี่ หนึ่งคูณหนึ่งทับสอง หนึ่งนิ้วน่าจะหนึ่งนิ้ว ตัวนี้น่าจะหนึ่ง หนึ่งนิ้วหกหุน แม่นบ่
แทนอยู่
เอ๊ะ
ว่าหันบ่มีบาร์โค้ด
อ๋ออันนี้มันหกหุนบ่
อ่า คนนี่มันสามทับสี่ เห็นบ่
แม่นบ่
สี่หน หนึ่งนิ้วเป็นสี่หน
โอ้น้อยโพดติ สี่หุนครับสี่หุน เบิ่งบ่เป็น เอามาแต่ไสล่ะ
เห็นบ่
มาไปจักนิ้ว
เออเบิ่งไปหนึ่งนิ้ว นี่บ่
โอเคหนึ่งนิ้ว
เออโอเค มา
แม่นบ่นี่แม่นหกหุนบ่นี่อาจจะแม่นมั้ง
เออคือ
นิ้วหนึ่ง
ทั้งใดเข้าเครื่อง
ทางหกหุนเข้าเครื่อง
อ๋อมันน้อยปานนั้นน่ะ
แม่น
โอ้บ่ต้องเป็นเกลียวแม่นบ่
อือ แล้วนี่ก็เป็นเกลียวเดะ
หรือหรือขอดที่มันมีอยู่มันบ่ได้เป็นเกลียว
เป็นเกลียวเป็นเกลียวทั้งสองอันแหละ
เขาคือบ่เป็นเกลียว ตัวของคนไปหั่น
มีอยู่เดะซื้อมาแล้วเดะ
นี่แต่ว่าใช้บ่ได้
ได้ทันได้ถอดเดะมันคาสองนิ้วอยู่เดะ
แบบใดวะ
ทันได้ถอดเปลี่ยนก็ว่าสิรอล้างบ่อมาเฮ็ดรื้อเฮ็ดใหม่นั่นแหละ
เอาแล้วเอาตัวนี้ไปใส่หม้องใด
ก็อันนี้ว่าสิต่อมาเป็นไอ้นิ้วหนึ่งคือเก่าเดะแค่อยากให้มันเป็นหกหุนช่วงสูบซื่อซื่อ
นั่นล่ะมันบ่ต้องเป็นเกลียวแม่นบ่ช่วงซุบเครื่องน่ะ
ฮะ
ช่วงซุบเครื่องของผมน่ะ
เอาเป็นเกลียว
มันบ่ได้เป็นเกลียวเดะนี่ หรือไปหาเกลียวอีกเทื่อหนึ่ง
อ๋อมันมันมีหมู่เป็นเกลียวอยู่บ่หมู่ข้อโหลดแบบ
อ๋อหมายถึงสิเอาเป็นเกลียวต่างหาก
เป็นเกลียวเพราะพอเป็นเกลียวเรามีแล้ว
อ๋อมีแล้ว
เราก็เอาตัวนี้ไปโหลดซื่อซื่อ
เหลือแต่รถ อ๋อโอเค
โหลดมาเป็นนิ้วหนึ่ง
อ๋ออ๋อว่าหันบ่เข้าใจ
เออ
โอเค
ไป ตอนนี้ซื้อของเสร็จหมดแล้ว เดี๋ยวเราเตรียมตัวกลับบ้านกันนะ ไปทำต่อที่บ้าน
ครับ
ไป
ว่าบ่ค่อยกินบ่ได้ เอาอันแค่ก่อน
โอ้โล่งไปอีกครับ
เรื่อง
มันสิขายดีบ่
อันทักขยายออกมาห้องค่ะนี่ก็เลย อันนี้เป็นห้องกระจก แก้มือออก ขยายพื้นที่
อืม ตกใจเสียง
ร้านร้านที่ร้านไม่ก็เก่าค่ะ
อ๋อครับ
จ้า นี่ปูแล้วบ่
ถอยก่อนตกใส่เสียงติดติดวันเสียงกล้อง
เป็นไงครับ
เสียงอันนั้น มันเสียงคือกันกับกล้อง
โอ้เฮ็ดช่อง
ยูทูบเบอร์บ่
ไป ไปแล้วสู้ๆกัน
ครับ ไปครับ เดี๋ยวเตรียมตัวกลับบ้านกันแล้ว ออกงานกัน
ตกนอกก็ต้อง
มาเข้าทางใน
มิวเห็นตาร้อนๆนะมิว เกิดดีๆนะมิว
ไปกลับบ้านได้ กลับบ้านได้ โอ้ลมลมโคตรแห้งครับ ลม สภาพอากาศ ลม ฝนมาเนี่ยครับ <laughs> ไปครับกลับบ้านกัน เดี๋ยวเจอกันคลิปเอ่อทำบ่อกุ้งต่อ คลิปนี้ ซื้อของพอแล้ว ฝนสิไล่แล้วครับฝนไล่กลับบ้านแล้วไปแล้ว